น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่ ใส่หม้อเลยค่ะใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วก็ ใส่หม้อเลยค่ะใส่หม้อแล้วก็ ดูแล้วก็สะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้ว กินกันนะคะ ต้มไปแล้วเนาะมีขี้ดินมีอะไรก็จะกิน ยากนิดหนึ่งเนาะค่ะค่ะนี่ค่ะ กินกันนะคะ ต้องล้างประมาณสองสามรอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มได้เตรียมต้มได้ต้องล้าง ต้องล้างหลายๆรอบค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ถั่วลิสงมันอยู่ในดินเนาะค่ะ ต้องล้าง อันนี้จะทำการต้มนะคะ เด็กนักเรียนอยู่บ้านเนาะก็ ต้มให้เด็กนักเรียนได้ อันนี้จะทำการต้มนะคะ เด็กนักเรียนอยู่บ้านเนาะก็ ต้มให้เด็กนักเรียนได้ อันนี้จะทำการต้มนะคะ เด็กนักเรียนอยู่บ้านเนาะก็ ต้มให้เด็กนักเรียนได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มได้เตรียมต้มได้ กินกันนะคะ น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่ ถั่วเมื่อวานนะคะถั่วเมื่อวานถั่วลิสงค่ะ ป้าจะล้างค่ะนี่ค่ะล้างค่ะหลายหลายรอบ ไม่งั้นเราก็ เติมน้ำค่ะเติม ดูแล้วก็สะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้ว ที่เราเอาไปต้มมาค่ะ นี่ค่ะเติมน้ำ หลายหลายรอบ ไม่งั้นเราก็ น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่เราเอาไปต้มมาค่ะ นี่ค่ะเติมน้ำ ต้มไปแล้วเนาะมีขี้ดินมีอะไรก็จะเก็บ ยากนิดหนึ่งเนาะค่ะค่ะนี่ค่ะ ดูแล้วก็สะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้ว แล้วก็ แล้วก็ กินกันนะคะ วันนี้จะทำการต้มนะคะ เด็กนักเรียนอยู่บ้านเนาะ ก็ ต้มให้เด็กนักเรียน วันนี้จะทำการต้มนะคะ เด็กนักเรียนอยู่บ้านเนาะก็ ต้มให้เด็กนักเรียน เติมน้ำค่ะเติม ใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อแล้วก็ ก็ดูแล้วก็สะอาดแล้วนะคะ สะอาดแล้ว ใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อแล้วก็ต้มไปแล้วเนาะมีขี้ดินมีอะไรก็จะเก็บ ยากนิดหนึ่งเนาะค่ะค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่ ใส่หม้อเลยค่ะ ใส่หม้อแล้วก็น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่ เติมน้ำค่ะเติมต้องล้าง ต้องล้างหลายๆรอบค่ะเพื่อนๆเนาะเพราะว่า ถั่วลิสงมันอยู่ในดินเนาะค่ะ ต้องล้าง กินกันนะคะ แล้วก็ ถั่วเมื่อวานนะคะถั่วเมื่อวานถั่วลิสงค่ะ ป้าจะล้างค่ะนี่ค่ะล้างค่ะต้องล้าง ต้องล้างหลายๆรอบค่ะเพื่อนเนาะเพราะว่า ถั่วลิสงมันอยู่ในดินเนาะค่ะ ต้องล้างที่เราเอาไปต้มอะค่ะ นี่ค่ะเติมน้ำ แล้วก็ ต้องล้างประมาณสองสามรอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต้มได้เตรียมต้มได้ ถั่วเมื่อวานนะคะ ถั่วเมื่อวานถั่วลิสงค่ะ ป้าจะล้างค่ะนี่ค่ะ ล้างค่ะ หลายหลายรอบ ไม่งั้นเราก็ กินกันนะคะ เราเอาไปต้มมาค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำ น้ำให้ให้จมถั่วนะคะ เติมน้ำก่อนที่เราเอาไปต้มมาค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำ กินกันนะคะ น้ำให้